การเลือกตั้งปี 66 ปีนี้เขาบอกจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองอีกครั้งให้จับตาอาจจะเปลี่ยนขั้วจากขั้วปัจจุบันเป็นอีกขั้วหนึ่งแต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทุกคนจับตาทางการเมืองก็คือสถาบันการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์จะเดินต่อเป็นยังไงจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญชี้ชะตาประชาธิปัตย์ทั้งพรรคและก็ผู้บริหารพรรคโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคครับ
ครับต้องบอกว่าประชาธิปัตย์ยังไงก็ยังอยู่
อยู่
ตัวพรรคยังไงก็ยังอยู่แต่หัวหน้าและเลขาธิการพรรคเนี่ยครับจะอยู่ต่อได้หรือไม่เนี่ยมันชี้ชะตาที่การเลือกตั้งมีคนพยายามในประชาธิปัตย์พยายามจะเปลี่ยนนะหัวหน้าพรรค และก็กรรมการบริหารพรรคเขาบอกว่าจะทำให้การเลือกตั้งมันดีขึ้นแต่
ครับ
คันลองของประชาธิปัตย์เขาวัดกันที่เลือกตั้ง
เลือกตั้งเป็นหลัก
ต้องครับวัดกันเลือกตั้งถ้าแพ้ของเก่าแสดงว่าผู้บริหารพรรคล้มเหลวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนประกาศไว้ตลอดเวลาประชาธิปัตย์นะครับถ้าต่ำกว่า52ที่นั่นเขาเลิกเล่นการเมือง
ครับ 52หมายถึงตอนเลือกตั้ง 62
ตอนที่คุณอภิสิทธิ์ทำมาลดจาก100 กว่าที่นั่งเหลือ52ที่นั่งเนี่ย
พี่ช้างบอกเมื่อกี้ธรรมเนียมคุณอภิสิทธิ์ก็เหมือนกันเห็นยังพอแพ้การเลือกตั้งปั๊บเขาต้อง
ครับ ลาออก
ลาออกเพราะหลังเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งปี 2566 จะเป็นตัวชี้ชะตาทั้งพรรคครับ
ครับ
ครับ
ไม่เฉพาะตัวเลขาธิการพรรคและหัวหน้าพรรคครับผมคุยกับเลขาธิการพรรค
ครับ
ถามว่าประกาศไปเป็นแบบนั้นและถ้าไม่ได้ล่ะถ้าได้น้อยล่ะผมก็กลับบ้านผมก็
เป็นยังไง
ใช่
สบายไง
มันเป็นสปิริตของห
ไม่เอาแล้ว
ครับ
ัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ตกทอดกันมานะตกทอดกันมาว่าถ้าได้ต่ำกว่าเดิมเขาต้องรับผิดชอบ
ครับ
ครับ
นี่จึงเป็นแนวทางวิธีการที่เป็นเดิมพันประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
และล่าสุดสดๆร้อนๆประชาธิปัตย์ขยับแรงมาก
ครับ
ในการประกาศนโยบาย8ด้านครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่านโยบายของเขาคือสร้างคน
ครับ
สร้างเงินสร้างงาน
อันนั้นคือมอตโต้
มอตโต้
คืออันนั้นเป็นอาเบล่าใหญ่
ภาพใหญ่
และก็ย่อยลงมาแล้วมี6เรื่องใช่ไหม8 เรื่อง
ภาพใหญ่ 8ทั้งหมด 8เรื่อง
8เรื่องเรื่องแรกคือประกันรายได้จ่ายเงินส่วนต่าง
ไอ้นี่คือเดินต่อเนื่อง
เดินต่อเนื่องนะแล้วก็นโยบายที่2ชาวนาจะรับ
ต่อเนื่อง
30,000 บาทต่อ1ครัวเรือน
ไอ้นี่มาใหม่มาใหม่ไหม
มาใหม่ครับมาใหม่
มาใหม่นะ
แต่ว่าแล้วก็อันที่3คือฟรีนมโรงเรียน ทั้งปี
365 วันทั้งปี
ครับตลอดทุกวัน
นมโรงเรียนเคยมีไหมรัฐบาลก่อนเคยมีไหม
มี แต่ว่าเฉพาะ
แต่ว่า เฉพาะวันที่โรงเรียนเปิด
วันที่โรงเรียนเปิด
อ๋อนี่300 วัน
3 โรงเรียนทั้งวันทั้งปี
นโยบายที่4พี่ยักษ์
นโยบายที่4การให้เงินอุดหนุนกลุ่มเกษตรกรประมง
เป็นประมงพื้นบ้านนะ
แสนบาทต่อปี
ประมงพื้นบ้าน
ทุกกลุ่มเนี่ยรวมกว่า 2,800 กลุ่ม
ไอ้นี้นโยบายใหม่
ถูก อันนี้นโยบายใหม่เจาะคนที่
ครับ อันที่ 5 คือปลดล็อกประมงพาณิชย์ภายใต้
ถูกทิ้ง IUU
IUU
อายุเพราะฉะนั้น
ปลดล็อกเสีย
ไอ้นี่คือมุ่งทางใต้โดยตรงนะ
ครับก็ทั้
โอ้ ชายทะเลไง
งชายทะเลฝั่งด้ามขวานทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
และ ตะวันออก
ถูก
อ๋อมาตะวันออกด้วยไหมประมงตะวันออก
ตะวันออกด้วย
ประมงตะวันออกด้วยนะครับและก็เรื่องการออกโฉนดที่ดิน1 ล้านแปลงภายใน4 ปีอันนี้ต่อเนื่องจากที่คุณนิพนธ์
อันนี้เป็นนโยบายกินได้เลย คุณนิพนธ์ทำไว้
บุญญามณีเขาเป็นรัฐมนตรีช่วย
วันก่อน พี่ช้างก็อยู่เนี่ยเราคุยกับก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาเรื่องที่ดินเป็นปัญหาใหญ่นะของประเทศนะ
ครับ
ถูก
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้คนที่มาแทนคุณนิพนธ์เนี่ยยังไม่ได้ทำงานเลยนะ
ปัญหาใหญ่ เอ้ามันนโยบายที่7พี่ช้างพี่โอ
ออกกรรมสิทธิ์ที่ดินให้เกษตรกรครับ
ครับ
ตีที่หัวใจเลยนะ สุดท้ายธนาคารหมู่บ้านแห่งละ2 ล้าน
เป็นธนาคารเลยนะ
โอ้ บอกได้เลยนโยบายของประชาธิปัตย์ชุดนี้เป็นนโยบายที่มุ่งเน้นไปที่
ครับ
voter ครับ
ไปที่เขตเลือกตั้งโดยเฉพาะ
ผมถามนี้
ใช่
พี่ช้างเนี่ยทำข่าวประชาธิปัตย์มา50 ปีเนี่ย
ใจเย็น
ตั้งแต่วันแรกที่ทำข่าวในประชาธิปัตย์เนี่ยนโยบายขนาดนี้
นโยบายประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะไม่เล่นลงไปลึกขนาดนี้
เป็นยังไง ขนาดนี้ใช่ไหม
นะเขาจะไปเรื่องกระจายอำนาจ3กระจายของคุณชวน
แก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญ
แก้รัฐธรรมนูญ นโยบายที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นหลัก
แต่นี่ลงลึกนะ
ลงลึกเลย
รอบนี้ถ้าดูดีๆนะนโยบายมันชัดเจนที่สุดโฟกัสลงไปที่ประชาชน
ครับ
และเป็นประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นฐานราก
ซึ่งสอดคล้องกับที่เขาเตรียมตัวผมฟังเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์มา
อ่า
นานแล้วเขาบอกว่าเตรียมตัวครั้งนี้เตรียมตัวมา3 ปีกว่าแล้ว
อ่า
ให้คนในเขตไปทำงาน
เตรียมมาเหรอ
อ่า
ทีนี้เขาไปรับฟังปัญหามาแล้วว่าในเขตนั้นต้องการอะไรเพราะฉะนั้นจะเป็นอาวุธที่จะให้คนที่ทำงานในเขตไปเดินได้
อ่า
ซึ่งป้ายเหล่านี้ตอนนี้เห็นแล้วตามท้องถนนต่างๆนะ
พี่ช้าง
มีติดแล้ว
ครับ
พี่วี
ครับ
ถ้าชาวบ้านทั่วไปอันนี้มองเป็นชาวบ้านไม่ได้มองเป็นคนส่วนข้างบนนะเป็นไวท์คอลล่าไม่ใช่นะ
ครับ
ชาวบ้านนโยบายนี้บอกได้เลย เป็นนโยบายที่กินได้
ครับ
เอ้า
มันก็เฉกเช่น
ที่ผ่านมากินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ครับ
เอ้าแก้รัฐธรรมนูญก็กินได้นะ
มันตอนนี้ทุกพรรคเนี่ยนะ
เมื่อกินไม่ได้
ครับ
ทุกพรรคแม้กระทั่งก้าวไกลที่เราคุยกันก่อนเนี่ยก็จะลงลึกแบบนี้
ลงลึกลงลึกก้าวไกลลง
ลงลึกแบบนี้เหมือนกัน
นี่
ครับ
เราไปดูนะเอาละประกาศไปแล้ว ประชาธิปัตย์จะทำได้หรือไม่
ครับ
ใช้เงินแค่ไหนในแต่ละนโยบาย
อันนี้สำคัญเพราะเราเห็นป้ายหรือการหาเสียงพรรคหนี้ หรือว่ายกหนี้แต่ไม่รู้ว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
แต่ไม่รู้เงินนะ
ถูก
คราวนี้เขาบอกว่าเอ้ยออกนโยบายประชานิยมก็จริงแต่บอกเลยว่าใช้เงินเท่าไหร่
มาดูประกันรายได้ ประกันรายได้ทำมาแล้วก่อนหน้านี้4ชนิดข้าวมันยาง ปาล์มข้าวโพด
5 ชนิด
ชนิด
ข้าว 4.6 ล้านครัวเรือนงบ 81,000 มัน
มัน
500,000 กว่าครัวเรือน
9,500
ยางพารา1.6 ล้านราย
1.6 หมื่นล้าน
ข้าวโพด400,000 กว่าราย
ปาล์มเนี่ยใช้ 7,000 ล้าน
โอ้นี่บอกงบเลย
ครั้งหน้าครั้งในการเลือกตั้ง66ก็ยืน5ชนิดเหมือนเดิมนะ
ถูก
ประกัน
ต่อยอด
ต่อ
ครับ
เอาชาวนา
รับ
เงินไป
30,000
30,000 ครัวเรือนของชาวนานะเยอะทีเดียวนะ เงินมันไหลไป ต่อมานี่ ปลูกข้าวนะ 30,000 พี่วี 4.7 ล้านครัวเรือนนะ
เดี๋ยว 47 ล้านครัวเรือนได้ประโยชน์จากนี้เหรอ
ถูก
แล้วครัวเรือนมีกี่คนโดยเฉลี่ยตอนนี้2 คน
3 ถึง 4 คน
3 ถึง 4 คน
สภาพัฒน์บอกว่าให้คูณ3 แต่
นี่โอ้นี่เรียกประชานิยมได้ไหมเนี่ย
ประชานิยม
ถึงบอกว่าเป็นนโยบายที่กินได้ทันทีไง
ประชานิยมเลย
ไปดูต่อ
เอ้าธนาคารหมู่บ้าน
ธนาคารหมู่บ้านทั่วประเทศมีหมู่บ้านและชุมชน 79,000 ที่ยกไประดับธนาคารไปแล้วประมาณ500กว่าแห่ง
ถูกต้องถูกต้อง ผ่านนโยบายกองทุนหมู่บ้านนะ
ใช่ ถ้าอุดหนุนอย่างเงี้ย2 ล้านทั่วไทยน่ะใช้งบ150,000
ไอ้นี่คือไปตอกย้ำกองทุนหมู่บ้านเดิม
ใช่แต่ถ้าทำ
แต่พัฒนาจากกองทุนหมู่บ้านเป็นธนาคารเลย
เป็นแบงค์
ถ้าธนาคารตอนนี้มีประมาณสัก500 600เติมไป2แค่1,000 ล้าน
รู้สึกกับธนาคารเนี่ยเพื่อไทยเขาพยายามยกระดับเหมือนกันนะก็มีนโยบายอยู่เหมือนกัน
แต่นโยบายนี้รับรองเลยครับสุดยอดที่สุดคือออกโฉนดล้านแปลงครับ
ออกโฉนดล้านแปลงโอ้โห
ภายใน4 ปี
โอ้โห ถ้าทำได้นะเสียง1 ล้านเสียงของคนที่ต้องการโฉนด คุณคิดว่า
ไม่พอเสียง1 ล้านต้องมากกว่านั้น
มันจะจูงใจคน
ผสมกับหลาย
ผสม
พี่โอไอชาวนาเมื่อกี้กับหนึ่งไอเนี่ยโฉนดเนี่ยซ้ำบ้างไหม
มีซ้ำ
มีซ้ำ
มีซ้ำมันบ้างนะ
มีซ้ำ
ซ้ำเยอะ
ซ้ำเยอะฐานเสียง
แต่นะอย่างน้อยที่สุดคือนโยบายเนี่ยมันจับต้องได้
ครับ
สำคัญคือทำได้หรือเปล่า
นมโรงเรียน365 วัน
โอ้นี่เด็กๆพ่อแม่สบายใจเลย
ใช้เงินเกือบ 20,000 ล้าน
ใช่
นะ
19,600 ล้าน
ปัจจุบันที่บอกฮะให้แค่260 วันเพราะเป็นวันหยุด
ถูก
คราวนี้ถ้าหยุดส่งไปที่บ้าน
ใช่การคราวนี้ก็ลูกหลานเราก็แข็งแรงเห็นไหม นโยบายกินได้นี่นมโรงเรียนนะ ไปดูแต่ละส่วนผมทำให้เห็นนะครับ
ครับ
ตัวอื่นอีกคือทำอะไรแจก ออกเอกสารสิทธิ์ให้คนเกษตรกร
ครับ
เนี่ยประมงท้องถิ่นได้100,000ประมงท้องถิ่นอ่ะมีอยู่กระจายอยู่ตามทุกพื้นที่นะถูกละเลยไป นะมีกรรมสิทธิ์ทำกินประมงพาณิชย์แก้ประมงพาณิชย์เขาร้องกันระงมนะ
ลุงป้อมก็ทำอยู่แล้วทำกับเนี่ยตามนโยบาย IUU เนี่ย
แต่กลไกว่าด้วยเรื่องหนึ่งคือกระบวนการตรวจสอบ
พี่ดูดิ
ทำให้เป็นภาระต้นทุน
กลุ่มเกษตรกรประมงที่ได้10,000ใช่ไหม
ใช้แค่นี้
งบสองงบน้อยมากเลย
ก็ไม่เยอะ
ประเด็นยืนอย่างนี้
เพราะว่าประมงพื้นบ้านมันน้อยแล้ว
280
ประเด็นใหญ่นะทำไมประชาธิปัตย์ถึงต้องงัดพวกนี้
เอาไปฟัง
คุณจุรินทร์ประกาศเลยบอกว่ารอบนี้ ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และเกษตรกรรมที่เป็น DNA ของประเทศไทยอยู่และมีประชาชนกลุ่มนี้ไม่น้อยกว่า
ครับ
50% นี่คือ voter เลย
ครับ
และรอบนี้ประชาธิปัตย์จะปูพื้นส่งสส400 เขตเลย
ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่านโยบายเหล่านี้8นโยบายที่พี่โอว่าเนี่ยประชาธิปัตย์ต้องการตรึงจากด้ามขวานนะตรงที่ปลายสุดปลายด้ามขวาน
ครับ
มาจนถึงกทม
แบบนั้นนะ
เพราะว่าไปดูสิจากนราธิวาสจนถึงกทม จังหวัดประมงทั้งนั้น
ประมงทั้งนั้นเลย
ประมงยางข้าว
จังหวัดที่ มีปัญหาเรื่องประกันราคา
ถูกต้อง
จังหวัดที่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้
บางนโยบายเกี่ยวข้องกับฐานเสียงในภาคกลางก็มีนะก็เยอะเหมือนกัน
นี่ ก็นี่ไง
ข้าวเนี่ย
ที่มันต่อ
ไอ้ 30,000 นะสบายเลย ทำไมต้องเป็นแบบนั้นเดิมพันประชาธิปัตย์
ครับ
ผลจากการเลือกตั้งที่แล้วได้มาเท่าไหร่พี่วี
52
52ที่นั่ง
52
เป็น
เขตเนี่ย 33
เขตแค่ 33นะ
ถือว่าล้มเหลว ล้มเหลวเลย
ใต้ได้แค่22 23
ไอ้นี่ก็ล้มเหลว
22ครับ
เห็นไหมครับอีสานได้2
ตะวันออกล้มเหลวไหมจ๊ะ
ตะวันตกเนี่ยเขาก็ได้ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ตะวันตกเลยประมาณนี้ใช่ไหม
กลางได้2ที่นั่งผิดคาด
อันนี้ล้มเหลว
อันนี้ล้มเหลว
ล้มเหลว ตะวันออกได้3ที่นั่งก็ล้มเหลว
อันนี้ล้มเหลวเพราะเมื่อก่อนแถวตะวันออกนี่เป็นฐานที่มั่น
ล้มเหลว แต่ที่ล้มเหลวมากที่สุดเนี่ยกทม
กทมครับไหนอะ
เพราะได้ศูนย์
ไม่มีครับกทมไม่มี
นี่คือเดิมพันครับ
ครับ
ครับ
และรอบนี้มีการประเมินว่าประชาธิปัตย์จะทำได้หรือ นักวิชาการสติธรธนานิติโชติบอกว่ายังไงนะ
โอ้40 ถึง 45แบบนี้ก็ต่ำกว่าเดิมสิ
แบบนี้ก็เป็นการบอกว่า คุณเฉลิมชัยคุณจุรินทร์ออกไป
แต่ถ้าทำได้ล่ะ
ถ้าทำได้ก็เขาก็อยู่ต่อไงเพราะเขาทำได้ดีกว่าเดิม
นี่
นี่เป็นเหตุผลที่แบบคนประเมินว่าประชาธิปัตย์จะอยู่ประมาณ40
มัน
ถึง 45ทำให้ออกนโยบายชุดใหญ่
ครับ
และนโยบายที่พี่โอบอกว่าเป็นนโยบายกินได้ถ้าใครไม่ดูป้ายไม่ดูสีเนี่ยผมว่าคล้ายๆไทยรักไทยช่วงแรกนะ
ใช่
อารมณ์คล้ายๆไทยรักไทยตอนปี44นะ
เพราะ
ใช่
ฉะนั้นโจทย์ของประชาธิปัตย์คือทำให้สสเขตเกิน52ที่นั่ง
เป้าหมายเนี่ย
นี่
สสเขตนะเขาบอกว่าเขาไม่ไว้วางใจปาร์ตี้ลิสต์ว่าจะได้เท่าไหร่แต่จะเอาสสเขตให้ได้เกิน 52
ปาร์ตี้ลิส ปาร์ตี้ลิสต์เอาคำนวณเข้าใช้ฐาน3เท่าไหร่380,000
เอา3 ล้าน 4 ล้าน
3 เอา4 ล้าน
4 ล้าน3 แสน 9 4 ล้านเนี่ยก็จะได้ตกประมาณ9 ถึง 10 คน
โอ้นี่เลข2หลักนี้เสี่ยงเลยนะประชาธิปัตย์เสี่ยงเลยนะ
เสี่ยง นะ
เขาประเมินว่าเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นสสเขตต้องมากที่สุด
มากที่สุด
ครับ
รอบนี้เดิมพันประชาธิปัตย์ ไม่ใช่อยู่ที่ปาร์ตี้ลิสต์ครับ
ครับ
จะอยู่ที่เขตครับได้เขตจำนวนมากเมื่อไหร่ อนาคตประชาธิปัตย์ไป ได้เขตน้อยเมื่อไหร่ ประชาธิปัตย์และคณะกรรมการบริหารพรรคไปเช่นเดียวกันครับ
แต่ยังไม่จบนโยบาย ผมรับทราบว่าจะมีนโยบายเกี่ยวกับการเมืองอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งเหรอ นโยบายชุดนี้เป็นนโยบายเกี่ยวข้องกับปากท้อง
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจซึ่งก็บอกว่าปีนี้ปัญหาเศรษฐกิจจะใหญ่มากเพราะจับตาว่าทุกพรรคไม่ใช่เฉพาะประชาธิปัตย์นะครับจะมีนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจตามมาเพราะอย่างที่บอกว่าปีนี้เศรษฐกิจอากาศถดถอยแล้วยิ่งแบบปัญหาน้ำมันยูเครนรัสเซียอะไรเนี่ยโอ้
ครับ ครับ
แบบเยอะแยะหมดนะยิ่งตอนนี้โลกนี้มีการแบ่งขั้วนะ
ครับ
ฝั่งสหรัฐฝั่งจีนไม่รู้จะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับเศรษฐกิจจะเป็นยังไง geopolitics เป็นปัญหาสำคัญตัวแปรสำคัญ สิ่งดีๆวันที่23นี้กรุงเทพธุรกิจจะจัดเรื่องนี้เลยพี่โอมช้าง
ต้องไปฟังกันนะครับ
ต้องไปฟัง
โลกมันเปลี่ยนตลอดเวลา
23 มกรานี้ไปติดตามนะครับ
ในวันที่โลกต้องเผชิญความท้าทายจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ภาคธุรกิจจะเดินหมากอย่างไรกรุงเทพธุรกิจเปิดเวที Geopolitics The Big Challenge for Business โลกแบ่งขั้วธุรกิจพลิกเกมพบดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมร่วมแบ่งปันมุมมองและทิศทางการรับมือกับสถานการณ์โลกจากผู้คร่ำวอดในทุกแวดวงพบกัน 23 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพลงทะเบียนได้ที่ www.bangkokbiznews.com/seminar/geopolitics สนับสนุนโดย